อ่าสวัสดียามเช้าครับ
อ่า ธันวาคม
กับ
ครับปีนี้ก็
ช่องของ บ่าวหนังเค็มเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อคือเก่ากับบิณฑบาต
ออกรถบ่
งานอายุวัฒนะ
ดีเจสมจิตออกรถแม็กแต่เป็นว่า
พระครูสุเทพสันติคุณพระครูกาไว
เอ่อทรงแม็กเราบ่คักปานใดเด้เนาะ เสียงบ่จะคักปานใดครับ อ่า
ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วม
พ่อก็บ่อยากดี แยกพ่อเป็นหวัดเป็นไออากาศเปลี่ยนแปลง
กับ บิณฑบาต
อ่า ร้อนๆหนาวๆอยู่เนาะ เอาครับเสียงนะครับเด้อต้องโจมที่เขาได้
มีการร่วมงาน มีพระยี่สิบสองรูป
โอ้โอ้ไปเอานะ
งานวรยะมงคลพระครู
อ่า
หลวงพ่อเพิ่นได้
บริกรวัดครับ
ที่มาร่วมงานร่วมงานครับ
ล้อนะครับเด้อ ล้อเข็น เป็นถาดเป็น อันนี้นะครับ เขาเต็มบ้านแล้วได้เอาออกครับ ดนตรีดนตรีนี่จะกล้อมพี่น้องทำบุญ อ่า อันนี้แหละดนตรีทำบุญอันนี้ผมไม่ดนตรีร้องเพลงไหน
จริงๆถ่ายรูปอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเอากองน้ำเลขาถ่ายรูปเพื่อนเนี่ยเนี่ยเสื้อขาวนี่นี่นี่กองเพื่อนน่ะถ่ายรูปเพื่อนเนี่ย
พี่น้องคือที่รู้จักนะครับเนาะงานนี้อย่างมัน อ่า งานฉลอง อายุวัฒนมงคล หลวงปู่กาไว สมาจาโร พระครูสุเทพสันติคุณครับวัดเทพสวัสดิ์
อันนี้
อายุเพิ่นกัน หกสิบห้าหกสิบหกแล้วครับ ลองเด้อถ้ามันโรคมันมาพี่น้อง ก็คือเพิ่นเพิ่นครับ เราเคาะเราเก่ง ตรวจ ให้เพิ่นดูดีมีแห้ง ครับวันนี้มาจากวัดเนาะมัน สามที่วัดเผื่อเนาะ เจ้าคณะไอ้ตำบลหน้าได้ มาได้สามมื้อแล้วไหน อ่าท่านอาจารย์ลา ครับ ครับมานั่งอยู่ประจำที่ครับ อ่า
อันนี้
พิธีการเพื่อนกัด บ่ได้ ยากครับเฮ็ดสบายสบาย อ่า อันนี้ก็สิเป็นการมอบทุน ให้กับเด็กนักเรียนครับ ร้อยกว่าทุน เจ้าภาพ ท่าน ปลัดจังหวัดครับ ท่านวีระ ครับ กับด็อกเตอร์อาริตา นายกธานีทองพิราชครับเพิ่นก็มาแล้ว โอ้ผู้ใหญ่ลกมาก็โอ้ผมหลงเว้ย แต่งตัว ชุดนี้คือขนาดเนาะ ผู้ใหญ่ลกมาสยเชษฐ์ครับผู้ใหญ่รูปหล่อ บ้านโคกสะอาด ครับครับอยู่ดีมีแห่งน้องลุง อ่า เจ็บจะได้ใครยังมี ครับเรียนเชิญนะครับเด้อไอ คุณแม่เพิ่นกับเพิ่นนั่งพื้นเนี่ยก็เอาเก้าอี้นะครับเด้อ เออเอาเก้าอี้ เข้าไปให้เพิ่นนั่งครับอยู่ทางในเพิ่นละ
อย่าลืมเบิดเด้
อย่าลืมเดี๋ยว แล้วก็ซื้อทางนั้นอยู่
แล้วเราบอกอาย
ไม่ไปตลอด
ผมก็ ที่เขาเดียวละให้ยายผมใส่แล้วก็แล้วล่ะเขาเล่าเดียวละ ครับ คำว่า
จำกันไม่ได้
เพื่อเฮ็ดเพื่อกระไดบุญเพราะว่า บุญไหนวัด ครับพระครูสุเทพสันติคุณ ได้ดึงได้จ้องพ่อแม่พี่น้องครับ เข้ากันได้ดินเสื่อมใส่ค่าเพื่อละครับ ไปสู่สวรรค์ ครับไปสู่ภพที่ดีภูมิที่ดี เอ็ดเอาไว้พี่น้องเมื่อยังคน คนเกิดมากับบ่ได้เฮ็ดอย่าง หากินหาทาน หาไซหาใจครับ เออท่านอาจารย์ส่งเสริมหมอสูตรเพิ่นก็มาแล้วนะวะมาแล้วครับเออ เพิ่นนั่นละครับหมอสูตร สุดยอดไหนหมอสูตรเสียงทอง <laughs> อ่า เอาครับ ใส่บาตรแล้วก็เรียนเชิญนะครับเด้อ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน ญาติธรรม ของหลวงปู่ กาไว เอา เออโจกก็ มันจะมันสุดท้ายก็ยังไปโจกเบิดหลายได้ล่ะเพิ่นบ่มีอันสั่นได้ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเด้อ อ่า อ่าครับเรียนเชิญนะครับเด้อเข้าไปทางในพุ่นละ อ่า โอ้หลายในมือนี้เนาะ อ่า เนื้อนาบุญ อ่า บุญนำคำสู่ อ่า อ๋อครูบาไอ้วัดดอนประดูก็ อ่ายิ้มดีได้ได้ <laughs> ครูบาบีม ครับ เพิ่นปะทิมมีได้แล้วลูกศิษย์ตนเพิ่นเนาะ <laughs> ลูกศิษย์ตนของหลวงปู่ไหน มามาโรงเรียนเทพสวัสดิ์กันลอดหัวลิบมาโลด <laughs> เออ เพิ่นก็ไปบวชครับบวชธรรมยุทธธรรมยุทธมหานิกายมหานิกายก็คือนี่แหละครับวัดหลวงปู่มหายุทธมหาธรรมยุทธกับมหานิกายกับ พระสองร้อยยี่สิบเจ็ดคือกันนั่นแหละครับอ่าหรือว่าสองร้อยยี่สิบแปดบอกมันบ่แม่นนะ <laughs> ครับพระคือกัน แต่ก็นั่นพระ ถือทิฏฐิมานะไหนอ่ามหานิกายธรรมยุทธนี่เออไปบิณฑบาตนี่ปะส่วนทางกันนี่บ่ได้ไหน <laughs> คู่มือนี่โอ้ยเออเป็นอันเดียวกันล่ะครับ อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถือศาสนาพุทธคือกันครับดูแลซึ่งกันและกัน อ่าพระสงฆ์องค์พระเจ้า คือญาติโยมไทเฮานี่แหละครับ วัดอาศัยบ้านบ้านอาศัยวัดถ้าผัดกันต้องบรรลัยคนว่าเออต้องอาศัยซึ่งกันและกันบุญบารมีครับบารมีน้อยก็ทำบุญเอาครับอย่าอาศัยบุญเก้าเบิดบุญเก้าแล้วมันเบิดครับครับลองเอ็ดไม้ไปนำครับ อ่า อ่ะครับครับเอาขอบคุณมาก ครับเพิ่นละเอาเพิ่นนั่งไหนจะบ่ทางในนั่งบ่ได้ก็เอาเก้าอี้ไปเพิ่นนั่งรถนั่งพื้น อ่า ครับเวลาเก้านาฬิกา อ่า มีพิธีบวงสรวงครับ ที่มาในวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณสมบัติทุกประการสาธุครับ
อันนี้คือ อดีตผู้ใหญ่สงวนกอทองได้นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามเพิ่นพิธีกรทางศาสนาทางนี้ก็หาเพิ่นเลยละ
เรียนเชิญนะครับเด้อเข้ามาทางใน ครับ เอาครับ ขอบคุณมากครับช่างภาพครับ
เอา ครับ
มาจาก ช่องเจ็ดสีมั้ง
มาข้างในเด้อญาติโยม ญาติโยมที่ พร้อมแล้วก็ขอให้เข้ามาข้างใน เออ เพราะว่ามัน ที่ก็สายแล้วก็ พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมเรียบร้อย ก็จะเข้าพิธี สู่พิธีการ พิธีการก็เจริญพระพุทธมนต์ก็เล็กน้อยก็ หลังจากนั้นก็ทักษิณานุปทาน เมื่อทักษิณานุปทานเรียบร้อยแล้วก็ ให้ ถวายภัตตาหารพร้อม จตุปัจจัยไทยทานพร้อมข้าวเปลือกข้าวเปลือกใส่ถังมาหรือยังเนาะ เออมาถวาย เอามาถวาย จะเดินไป ทางหน้า จะจะให้ครบก่อน
ลูกรหัสติดตามเลยเด้อ มื้อนี้นางเอกช่องเพิ่นมามื้อนี้ อันนั้นได้นี่
ครับก็ตอนนี้ เอ่อเสร็จสิ้นแล้วฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับท่านญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับร่วมกันนะครับที่ศาลาเปลี่ยนนะครับ ถวายประทานจุดธูปเทียนอันนี้นะครับก็คือ ท่านนายกธานีทองพิราชนะครับจะได้เป็นประธานอาราธนาศีลนะครับ แล้วก็สมาทานศีลนะครับพระสงฆ์ทั้งปวงแล้วก็จะเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์อาราธนาพระปริตนะครับพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์
อะไรครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะเป็นพิธีทักษิณานุปทานนะครับที่จุดเทียนก็คือหลวงพ่อพระครูของเราจะได้จุดเทียนจุดธูปนะครับต่อหน้าบูรพาจารย์ต่อหน้า หลวงพ่อโยมแม่นะครับหลังเสร็จแล้วนะครับพระสงฆ์นะครับก็จะได้สวดทักษิณานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการถวายนะครับถวายภัตตาหารถวายข้าวเปลือกนะครับแล้วก็จตุปัจจัยและก็สังฆทานเจ้าภาพสังฆทานทั้งยี่สิบท่านนะครับที่ได้จองไว้ก็เตรียมตัวไว้ด้วย พร้อมทางคณะสงฆ์และคณะญาติโยมของเราด้วย ก็ขอขอบคุณนะครับในความเมตตาของครูบาอาจารย์นะครับที่มาร่วมในบุญครั้งนี้ ในขาดตกบกพร่องขอขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็องค์ประกอบคงจะพร้อมด้วยประการทั้งปวงนะครับขอเจริญพรนะครับนายธานีทองพิราช
อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัม มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสวนามิปันเต สัพพังอัปปลาทังกัมมัฏฐเมปันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังมยังทาตปังสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ
เอาคลิปนี้
มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
เอา อี พี นี้เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวจะพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ สวัสดี